สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง betsand ครับ โปรแกรมฟุตบอลวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคมรายการบุนเดสลีกาเยอรมนีครับ เวลา 01:30 น.เป็นการเจอกันของทางด้านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทัพนกนางนวลแห่งเมืองเยอรมันครับ อย่างแวร์เดอร์เบรเมนครับ สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ @betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ www.betsand.com ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สถิติ 5 นัดที่เจอกันหลังสุดเป็นทางด้านดอร์ทมุนด์ครับที่ทำได้ดีกว่า หลังเป็นฝ่ายคว้าชัยมาได้ถึง 4 เกม และแพ้ไปเพียงแค่ 1 เกมครับ สถิติ 5 เกมหลังของทางด้านเจ้าบ้านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ฟอร์มช่วงหลังถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าพอใจครับ หลังเก็บชัยมาได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ครับ ผลงานในบ้านก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับ มั่นคงหลัง 20 นัดไม่แพ้ใครมาเลยสักนัดครับ เกมนี้ด้วยการนำทัพของเอดินแชชิสครับจะพามาในแผน 4-1-3-2 ครับ เกกอร์โคเบิลครับ รับหน้าที่เฝ้าเสา นิโคซอสเตอร์เบคครับ กับนิคลาสซูเล่ครับ เป็นคู่เซนเตอร์ เอมเรซานบัญชาในแดนกลางครับ และเซบาสเตียนอันเลครับ เป็นตัวทีเด็ดในแดนหน้าครับ สถิติ 5 นัดหลังของทางด้านทีมเยือนอย่างแวร์เดอร์เบรเมนครับ ฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ หลังเก็บชัยมาได้ 2 และแพ้ไปถึง 3 เกมครับ ส่วนสถิติผลงานนอกบ้านก็โชว์ฟอร์มได้ออกมาอย่างย่ำแย่ครับ หลังพวกเขาบุกพ่ายไปนอกบ้านมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันครับ เกมนี้ด้วยการนำทัพของโอเลเวอร์เนอร์ครับ จะนำทัพมาในแผน 3-5-2 ครับ โดยจะมีไมเคิลเซตเตอร์ครับ รับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตู มิรอส เลวิโควิสครับ บัญชาเกมแดนรับ เยนสเตตครับ คอยเชื่อมเกมแดนกลาง และราฟาเอล อามารีครับ กับมาวินดักครับ เป็นคู่กองหน้าคอยเป็นตัวจบสกอร์ครับ เกมนี้เรทราคามาที่เจ้าบ้านทัพเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ต่อให้ทีมเยือนอย่างทัพนางนวลเวเดอร์เบเมนอยู่ที่ลูกครึ่งครับ โดยเกมนี้ทางด้านเจ้าบ้านมีความพร้อมที่มากกว่าคู่แข่งทุกด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านขุมกำลัง พวกเขาก็เหนือกว่าหากเทียบกับตำแหน่งต่อตำแหน่งครับ ผลงานช่วงหลังทางด้านทัพเสือเหลืองก็ทำได้ดีอย่างเห็นได้ชัดครับ บวกกับเกมนี้ได้ฟาดแข้งในถิ่นของตัวเอง เกมนอกบ้านคู่แข่งก็ฟอร์มห่วยครับ ดูแล้วเกมนี้ทัพเสือเหลืองเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มได้อย่างแน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ